ย้อนหลังไปในปีพุทธศักราช 2512 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตั้งโครงการหลวง เพื่อพระราชทานชีวิตที่ดีขึ้นแก่ชาวเขา โดยเริ่มจากการวิจัยหาพันธุ์พืชเขตหนาวทดแทนฝิ่น ลดการทำลายป่าต้นน้ำลำธาร คนบนพื้นที่สูงได้รับพระราชทานความช่วยเหลือด้วยการเข้าใจเข้าถึง นำมาสู่การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ราษฎรชาวเขาได้ปรับเปลี่ยนชีวิตจากการปลูกฝิ่นเป็นพืชเขตหนาว คุณภาพชีวิตจึงดีขึ้นโดยลำดับ ปัจจุบัน พื้นที่ปฏิบัติงานของมูลนิธิโครงการหลวงประกอบด้วย สถานีวิจัย 4 แห่ง และศูนย์พัฒนาโครงการหลวง 35 แห่ง ณ หมู่บ้านห้วยเสี้ยว อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ลักษณะพื้นที่เป็นที่ราบลุ่มเชิงเขา เป็นที่ตั้งของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยเสี้ยว หนึ่งในพื้นที่ส่งเสริมของมูลนิธิโครงการหลวง ในอดีต ผู้คนเหล่านี้ประกอบอาชีพปลูกฝิ่น ถางป่าเพื่อทำไร่เลื่อนลอย ความเป็นอยู่ลำบากและยากจน ปีพุทธศักราช 2521 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎร ทรงทราบถึงปัญหา และมีรับสั่งให้โครงการหลวงให้ความช่วยเหลือแก่ราษฎรเหล่านี้ ปัจจุบัน ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยเสี้ยว ดำเนินงานภายใต้แผนยุทธศาสตร์ ดังนี้ ในการดำเนินงานวิจัย ได้มีการวิจัยปรับปรุงพันธุ์พืชและสร้างมูลค่าเพิ่มแก่ผลผลิต รวมทั้งจัดทำแปลงทดสอบสาธิตการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ เพื่อเป็นจุดเรียนรู้แก่เกษตรกร การดำเนินงานส่งเสริมอาชีพนั้น ได้เน้นการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชเลี้ยงสัตว์แบบประณีตภายใต้มาตรฐานอาหารปลอดภัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังดำเนินการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตด้วยเทคโนโลยี พัฒนาและแปรรูปผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่า รวมทั้งส่งเสริมการอนุรักษ์ฟื้นฟูและสืบทอดวัฒนธรรมชนเผ่า เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งสู่เป้าหมายชุมชนพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน จึงมีการส่งเสริมให้ชุมชนดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาสุขอนามัยและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้านยาเสพติด พัฒนาเยาวชนและเกษตรกรผู้นำรุ่นใหม่ มุ่งสู่การเป็นชุมชนคาร์บอนต่ำ พร้อมทั้งยังเป็นสถานที่ฝึกประสบการณ์และเผยแพร่ความรู้ แก่นักเรียน นักศึกษา เกษตรกร และผู้สนใจทั่วไป ในด้านสิ่งแวดล้อม นอกจากการจัดการพื้นที่เกษตรในระบบอนุรักษ์ดินและน้ำแล้ว ยังมุ่งเน้นการใช้ชีวภัณฑ์ ลดและควบคุมการใช้สารเคมี เฝ้าระวังการปนเปื้อนมลพิษในสิ่งแวดล้อม รวมทั้งส่งเสริมกิจกรรมเพื่อดูแลและรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชน พืชผลจากแปลงเกษตรกร ได้ผ่านกระบวนการจัดการคุณภาพหลังการเก็บเกี่ยวในโรงคัดบรรจุของศูนย์ ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานอาหารปลอดภัย ก่อนส่งต่อไปยังศูนย์ผลิตผลโครงการหลวง และกระจายไปยังกลุ่มผู้บริโภค เพื่อนำไปสู่องค์กรที่มีความยั่งยืน จึงได้มีการพัฒนาทั้งระบบปฏิบัติงานและศักยภาพของบุคลากร บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยราชการเพื่อพัฒนาปัจจัยโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ ดำเนินกิจกรรมจิตอาสาร่วมกับชุมชนและหน่วยงานในการทำความดีเพื่อสังคม ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ด้วยพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มูลนิธิโครงการหลวงจึงสืบสานรักษาและต่อยอด เพื่อสร้างชุมชนให้เติบโตต่อไปอย่างมีคุณภาพ เป็นชุมชนที่มีสุข สมดุลทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน